แม่งกินอาหารเหมือนกูเลย ตาล ไอ้ตาลไปไหนวะ โอ้โหร้อนชิบหาย มา เอา ตาลมาเนี่ยตาล โอ้โหเหี้ย จำเอาเองก็แล้วกัน มาเนี่ยตาล เอาเปาไอ้ห่า ตามนี่ตาลนะ เรียบร้อยช้อยเก็บฉาก